เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการสาระบูล็อกซึ่งในวันนี้ครับเราจะพูดคุยหัวข้อคอนเทนต์ทฤษฎีที่กำลังมีพูดคุยกันบนอินเทอร์เน็ตอยู่ตอนนี้นั่นก็คือบูล็อกนั้นอาจจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออิซางิก็ได้ครับฟังไปแล้วเนี่ยอาจจะดูเหมือนเวอร์วังอลังการแต่ว่าเจ้าทฤษฎีตัวนี้ก็มีที่ไปที่มาและมีหลักฐานอ้างอิงบางอย่างที่ชวนให้สามารถคิดแบบนั้นได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกไปนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่การคาดเดาหรือทฤษฎีสมมติฐานของเหล่าแฟนคลับบูล็อกเพราะงั้นเนื้อหาที่ทุกคนจะได้รับชมในคลิปนี้ไม่ต้องเชื่อแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฟังหูไว้หูใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับซึ่งในตอนแรกอะตัวผมก็ไม่ได้กะจะทำเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับตัวมังงะบูล็อกหรอกนะครับคืออยากให้มันจบตัวอีเวนต์นี้ไปก่อนแล้วแบบทำมาพูดคุยกันทีเดียวแต่ว่าจากตอนล่าสุดตอนที่สองร้อยแปดสิบคือในตอนที่ผมอัดคลิปนี้อยู่เนี่ยตอนล่าสุดเพิ่งเป็นแค่ตอนที่สองร้อยแปดสิบเท่านั้นนะครับคืออันนี้ต้องขอพูดดักไว้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าคลิปดองมันเยอะมากๆก็เลยไม่มั่นใจว่าตอนที่คลิปนี้ได้ on air ออกไปเนี่ยตอนที่สองร้อยแปดสิบเอ็ดมาแล้วหรือดีไม่ดีมันอาจจะโดดข้ามไปตอนที่สองร้อยแปดสิบสองเลยก็ได้ครับก็คือเนื้อหาในตอนที่สองร้อยแปดสิบเนี่ยกำลังมันๆเข้มข้นกันเลยเลยครับซึ่งก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ตามธรรมเนียมของช่องนะครับขอเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนเลยว่าในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าสำหรับทฤษฎีตัวนี้ที่เริ่มมีการพูดคุยกันนะครับมันจะเป็นการสืบเนื่องกันมาระหว่างมังงะสามตอนครับได้แก่ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดถึงตอนที่สองร้อยแปดสิบถ้าให้ผมสรุปแบบคร่าวๆง่ายๆแบบทุกคนเข้าใจได้รวมไปถึงคนที่อ่านมังงะเองเนี่ยน่าจะพอมีพื้นฐานกันนิดหน่อยก็คือพวกเรารู้กันอยู่แล้วล่ะหลังจากที่ทางบูล็อกได้จบศึกปะทะกับทีมชาติญี่ปุ่นรุ่น ยู ยี่สิบ ไปเนี่ยบูล็อกก็ได้มีโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่าบูล็อกเฟสสองหรือชื่อเต็มๆก็คือ Blue Lock Neo Eagle East League ที่จะเป็นการให้เหล่านักเตะของบูล็อกรวมไปถึงคนอื่นๆที่ตัวจินปาจิสนใจและชวนเข้าสู่บูล็อกเฟสสองนะครับทำการเลือกสโมสรของห้าประเทศครับทางด้านของตัวอิซางิที่เป็นพระเอกของเรื่องเนี่ยก็ได้ตัดสินใจเลือกสโมสรที่มีชื่อว่าบัสตาร์ดมุนเชนโดยคนที่รับหน้าที่มาเป็นโค้ชไกด์ให้กับพวกอิซางิของสโมสรนี้เนี่ยก็คือโนเอลโนอานักเตะที่ได้ฉายาว่าเป็นกองหน้าอันดับหนึ่งของโลกณปัจจุบันนะครับซึ่งตัวอิซางิก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากตัวโนเอลโนอาและได้เล่นเป็นตัวจริงของบัสตาร์ดมุนเชนมาตลอดนะครับพูดง่ายคือตัวอิซางิในช่วงนี้เนี่ยมีพัฒนาการแบบก้าวกระโดดมากๆเลยครับอันนี้คือเนื้อหาคร่าวๆที่เพื่อนๆต้องควรรู้ไว้นะครับส่วนลงรายละเอียดเจาะลึกหลังจากนี้เนี่ยสามารถไปหาอ่านกันได้ในฉบับรวมเล่มเลยก็แล้วกันเอาเป็นว่าหลังจากที่ตัวอิซางินะครับได้ถูกโนเอลโนอาสอนมาเรื่อยๆเนี่ยในตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดก็มีความจริงเปิดเผยครับว่าจริงๆแล้วตัวโนเอลโนอานั้นไม่ได้สนใจอิซางิเลยแม้แต่น้อยครับเพราะในช่วงที่เขาจะต้องทำบอลให้กันอ่ะมีด้วยกันทั้งหมดสามคนนะก็คือโนเอลโนอาอิซางิแล้วก็ไกเซอร์ที่เป็นคู่แข่งของอิซางิที่เพิ่งเข้ามาในบูล็อกเฟสสองครับตัวโนเอลเนี่ยตัดสินใจส่งบอลให้กับไกเซอร์แทนแทนที่จะเป็นตัวอิซางิเลยทำให้อิซางิรู้ครับว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นเพียงแค่ขั้นบันไดเพื่อให้เหล่าอัจฉริยะทำการเหยียบย่ำเขาขึ้นไปและกลายเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับและเมื่ออิซางิคิดแบบนี้ตัวอาจารย์ผู้แต่งไม่รอช้านะครับในตอนที่สองร้ ร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้เปิดเผยความจริงเลยครับว่าโนอานั้นตั้งใจหลอกใช้อิซางิด้วยการพัฒนาให้เขาเนี่ยขึ้นไปอยู่ในจุดระดับที่เหนือกว่าไกเซอร์เนื่องจากตัวไกเซอร์เป็นนักเตะที่แข็งแกร่งที่สุดในบัสตาร์ดมูนเช่นณช่วงเวลานั้นนะครับในช่วงที่เข้ามาใหม่ของบูล็อกเฟสสองนะแต่ว่าการพัฒนาของอิซางิอ่ะเหมือนว่ามันจะก้าวข้ามตัวไกเซอร์ไปได้ทำให้ไกเซอร์เริ่มรู้สึกกดดันแล้วเหมือนตัวเขาเนี่ยก็กินอีโก้ของอิซางิเข้าไปครับทำให้ตัวเขากลับมาแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งนี่คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของโนอาเนื่องจากโนอารู้สึกว่าบนโลกณปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มีใครที่ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นได้เลยเพราะงั้นเขาต้องการสร้างใครสักคนหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้แข็งแกร่งกว่าเขาและเขาเนี่ยก็จะกลืนกินมันต่อคือถ้าใครติดตามบูล็อกมาจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าจุดประสงค์หลักของนักเตะกองหน้าในเรื่องบูล็อกเนี่ยคือการกลืนกินอีโก้ของกันและกันและพัฒนาให้ไปถึงจุดสูงสุดและก็ใช่ครับทั้งหมดที่ตัวโนอาทำมากับอิซางินั้นเขาไม่ได้เอ็นดูอิซางิเลยแม้แต่น้อยเขาแค่ต้องการใครสักคนหนึ่งไปกดดันไกเซอร์ให้ไกเซอร์เนี่ยเก่งขึ้นเพื่อที่ตัวโนอาจะได้กดดันและกินไกเซอร์อีกทีหนึ่งนั่นเองครับนี่คือจุดประสงค์ที่แท้จริงเลยนะผมจำได้เลยว่าในตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าออกมาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหหลายคนต่างด่าโนอากันมากบอกว่าไม่คิดเลยนะว่ามึงจะทำกับอิซางิได้แบบนี้ทำไมมึงดูเชี่ยจังวะแต่ก็นั่นแหละตามสไตล์บูล็อกนะครับคนดีมันอยู่ไม่ได้ <laughs> ซึ่งทีนี้จะมาสืบเนื่องต่อในตอนที่สองร้อยแปดสิบนะครับซึ่งผมขอข้ามเนื้อหาในช่วงแรกไปหมดเลยไปเอาตอนท้ายแล้วกันนะเพราะว่าส่วนใจความสำคัญของตัวทฤษฎีนี้เนี่ยมันอยู่ที่ตอนท้ายของตอนที่สองร้อยแปดสิบเนี่ยแหละครับในตอนที่ตัวอิซางิกำลังเหมือนแตกสลายแล้วคือเขาสิ้นหวังมากเลยอ่ะเพราะในสนามตอนนี้แม่งมีแต่คนที่มีพรสวรรค์เต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไกเซอร์ตัวรินโลกิรวมไปถึงโนเอลโนอาซึ่งตัวอิซางิเนี่ยไม่นับเป็นผู้มีพรสวรรค์แต่เขาคือผู้มีพรแสวงครับทีนี้พอตัวอิซางิรู้แล้วว่าตัวเองไม่สามารถเอาชนะเหล่าอัจฉริยะบนสนามได้เขาก็คิดครับว่าเขาจะทำยังไงดีนะและในตอนนั้นตัวเอโกะก็ได้พูดขึ้นมาว่าโลกใบนี้เนี่ยมันไม่เป็นธรรมสำหรับเธอเลยใช่ไหมล่ะเอาล่ะอิซางิถึงเวลาที่เธอจะต้องไปถึงกำแพงของผู้มีพรสวรรค์เพื่อที่จะก้าวข้ามมันและไปสู่ขั้นต่อไปที่ฉันเรียกมันว่าวิวัฒนาการซึ่งเนื้อหาที่เกิดขึ้นในสามตอนนี้นะครับที่เป็นที่มาของทฤษฎีตัวนี้นะหลายๆคนคิดว่าตัวจินปาจิเนี่ยตั้งใจสร้างบูล็อกขึ้นมาเพื่อหาใครสักคนหนึ่งครับที่มีความสามารถไปทำลายพวกผู้มีพรสวรรค์ได้เพราะตัวจินปาจิเองอาจจะมีความคล้ายคลึงกันกับตัวอิซางิที่เป็นผู้มีพรแสวงไม่ใช่มีพรสวรรค์ก่อนหน้านี้ถ้าใครยังจำได้ในช่วงต้นอีเวนต์ของ Neo Eagle East League ตัวโนเอลโนอาเคยบอกไว้นะครับว่าเขาเนี่ยเคยมีเพื่อนคนหนึ่งและเพื่อนคนนั้นเนี่ยก็บ้ามากๆแถมตัวอิซางิเองก็รู้จักเป็นอย่างดีด้วยซึ่งเพื่อนคนนั้นที่โนเอลโนอาพูดถึงก็คือเจ้าจินปาจินั่นเองครับแต่ว่าด้วยเหตุผลอะไรกันล่ะทำไมตัวจินปาจิถึงไม่อยากเล่นฟุตบอลต่อทำไมตัวเขาถึงอยากมาสร้างโปรเจกต์บูล็อกทำไมเขาต้องการสร้างใครสักคนหนึ่งขึ้นไปเป็นกองหน้าอันดับหนึ่งของโลกตรงนี้แหละที่ทำให้หลายๆคนสงสัยครับว่าเป้าหมายที่แท้จริงของจินปาจิก็คือการโค่นล้มโนเอลโนอาหรือเปล่าและคนที่จะสามารถโค่นล้มโนเอลโนอาได้เนี่ยจะต้องเป็นคนเดียวกันที่มองเห็นภาพที่ตัวจินปาจิเห็นครับ คือเหมือนเขาเนี่ยจะพูดคุยถึงแบบเวลาเราทำงานกันทุกคนนึกภาพออกปะสมมติเราเป็นหัวหน้าคนเราวางแผนอยากจะทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งพอเราไปอธิบายแล้วเนี่ยถ้าลูกน้องเขามองไม่เห็นภาพตามเราอ่ะงานมันก็จะมาวุ่นวายถูกปะแต่ถ้ามันมีใครสักคนหนึ่งที่สามารถมันเดินตามรอยเท้าเราได้แบบว่าเราพูดอย่างนี้ปุ๊บเขาเห็นภาพเดียวกันกับเราเลยนะเราบอกกะเพราหมูใส่ไข่ก็คือกะเพราหมูจริงไม่มีใส่ถั่วฝักยาวไม่มีใส่หอมใหญ่อย่างเงี้ยคือพอมันเห็นภาพเดียวกันแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้ความฝันของตัวจินปาจิเป็นจริงก็ได้ครับและยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับหลายๆคนได้อธิบายไว้ว่าตั้งแต่ในช่วงบูล็อกแรกๆแล้วตัวจินปาจิเนี่ยเหมือนรู้สึกเอ็นดูตัวอิซางิเป็นพิเศษเอ็นดูในที่นี้เนี่ยไม่ได้ไปโอ๋จ๋าขนาดนั้นนะแต่รู้สึกว่าเหมือนตัวอิซางิเนี่ยมันได้บัฟลูกรักของคนเขียนมาจนกลายเป็นลูกรักของจินปาจิไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับหลายๆคนก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วโปรเจกต์บูล็อกเนี่ยอาจจะสร้างขึ้นมาเพื่อหาใครสักคนหนึ่งที่สามารถตอบรับความคาดหวังของจินปาจิได้โดยในตอนแรกตัวจินปาจิก็ยังไม่รู้หรอกว่าเป็นใครแต่พอดูไปดูมาตัวอิซางิเนี่ยก็เข้าเค้าโครงมากที่สุดนั่นเลยทำให้หลังจากนั้นตัวจินปาจิมักจะพูดถึงแต่อิซางินั่นเองอะไรประมาณนั้นครับแล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับทฤษฎีนี้กันบ้างคิดว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสกิจกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจ้าเน่